ครับโอเคครับ ตอนนี้เรามาพบกับปูนะครับที่ไปหาเมื่อช่วงเช้านะครับกับสาวน้อยนะครับ
เอาเอาอีกแล้วอีปูเตรียม
นะคะแล้ว
ตอนนี้ก็จะไปทำส้มตำนะครับกับ
กินกับส้มตำ
กับทอดนะครับ
นี่เราจะกินส้มตำอันนี้ตัวเล็กกินกับส้มตำนะ
โอเคนะ
อันนี้เราจะทอด ชุบแป้งไหม
ถูกตัวเนาะ
ถ้า หักหักอย่างนี้ได้ไหมหักหักครึ่งอย่างนี้จะไม่ดีเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วแต่ถนัดครับ
อืมเนาะ
นะ
โอ้
กำลัง
ครับนี่ก็
การ
ช่วงนี้สาวๆก็ทำการแกะปูนะครับ
เอาเป็ดพร้อมสิ
ครับ
อืมดูกัน
ไอ้ที่ที่เออนี่คือ
ปูหนีบ
ปูหนีบนะครับปูหนีบไม่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ปูหนีบ อันนี้เออนี่เออคืออะไร
อะไรคือเออ
เออ นี่ปูหนีบ
อะไรคือเออ
กูหน่อยมือแล้ว
ถ้าหักครึ่งจะดีมันจะเล็กดี
เออ
โอ้แข็งหน่อยเลยโอ้โห
เอออย่างเงี้ยเหรอลูก
เออ
ทำไมไม่กินเห็นลองกินแต่เบอร์หน้าลองทำดีๆสิ
โอ้แข็งดีนะปูหินเนาะ
อืมน้องไม่มาเหรอ
สมซื้อ สมซื้อปูหิน
ดองเขาจะได้เนาะ
ใส่ทำไม
อืม มันดูมัน
ครับนี่คือมันปูนะครับ
โอ้ นี่ละ
มันยังดิ้น
ครับตัวนี้เดียวก็ก็มีมันนะครับตัวนี้
ทอดทอดซ้ำนี้มันพอดีนี่ ปูหินนี่กรอบสุดยอด
ไม่มีหรอก
เราไปขุดจากหินเลยนะคะ
เอาดองถอดปะ
เออหนีบอีก
เอา
อ๋ออันนี้
แล้ว
อันนี้เออที่สองนะครับ เออที่สองนี่เออแรงกว่าตัวแรกก็น่าจะเจ็บกว่าช่วงแรกนะครับ
เออที่สอง
เอากันหนีบพอหนีบข้างหนีบแน่เว้ย
ยังยัง ยังยังหัวเราะได้นะครับ แสดงว่าไม่เจ็บนะครับ
ตัวนี้เอาวะเนี่ย เอาเลย
เอาบ่นอนบ่ออกมันขมครับ
ก้มขี่คือว่า
แล้วก็คลิปนี้เราก็จะเราก็ทำการแกะปูแล้วคลิปต่อไปแล้วก็เป็นการกินกับส้มตำนะ
ครับส่วน part นี้นะครับ เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะปูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูช่วงกินส้มตำอีกทีนะครับ
ช่วงไฮไลท์นะคะ ส้มตำ
มวนอะ